ถ้าอยากจะเป็นเสือต้องคิดแบบเสือ ดังนั้นยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการส่องกระดานเซียนครับ สำหรับกระดานที่จะรับชมในวันนี้นะครับนำมาจากรายการแข่งขันหมากรุกไทยสะสมแต้มนะครับ ที่วัดกวางทองจังหวัดพิษณุโลกเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ โดยที่ผู้เล่นฝั่งสีขาวนะครับ คืออาจารย์ยาโคราชนะครับผม มืออันดับที่ สิบหก ของประเทศ ส่วนสีแดงครับ อาจารย์ต๋อปากน้ำครับ มืออันดับที่ สิบสาม ของประเทศ เชิญศึกษาและรับชมกันได้เลยนะครับ หมากที่ใช้ในการเปิดกระดานของทั้งสองฝ่ายนะครับ เป็นม้าโยงซ้าย แต่ว่าอาจารย์ยานะครับผมใช้ม้าโยงซ้ายโคนเทียมเม็ดนะครับ แต่ว่าอาจารย์ต๋อใช้ม้าโยงซ้ายโคนเทียมโคนนะครับ เปิดเกมบุกครั้งแรกนะครับ อาจารย์ยาเป็นฝ่ายบุกก่อนนะครับ โดยการกินเบี้ยที่งอห้านะครับ แต่อาจารย์ต่อครับผมใช้โคนกินกลับมานะครับ หวังว่าจะได้ยืนแท่นหมาก แต่ว่าอาจารย์ยาครับผมแก้โดยการใช้เบี้ยกินเบี้ยและล็อกเป้าโคนทันที ซึ่งในความคิดโยนะครับ ถ้าตานี้มีการแลกกันก็คงคิดว่าคุ้ม เพราะโคนแลกม้า อาจารย์ยานะครับไม่รอช้านะครับผมตีซ้ำรอบที่สองนะครับโดยการเอาเม็ดค่อมเม็ดค่อมม้า อาจารย์ต่อจึงถอยม้าหลบไปก่อนนะครับ แต่การถอยกลับของอาจารย์ต่อนะครับเป็นการสอกกลับที่คิดว่าถ้าไม่เห็นนี่ก็สวยนะครับ คือตาลุกคาดที่ช่องขอไข่สามนั่นเอง อาจารย์ยานะครับผมเตรียมจะเอาโคนเข้าบุกทำเกมกลางกระดานนะครับอาจารย์ต่อจึงต้องเอาขุนเข้ามากันเหมือนกัน ตานี้นะครับผมเป็นตาที่อาจารย์ยานั่งคิดอยู่นานมากก่อนที่จะทิ่มเบี้ยขอสี่ตัวนี้ออกไปนะครับ และรอดูนะครับว่าอีกเจ็ดตาต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น ใช่แล้วครับผมเป็นการเสียเปรียบตัวหมากหนึ่งตัวนะครับก็คือเบี้ย แค่นี้ก็สามารถส่งผลต่อเกมทั้งเกมได้นะครับ อาจารย์ต่อนะครับจึงเปลี่ยนเป็นฝ่ายบุกครับผมเอาเรือมาจับม้านะครับ เมื่อม้าของอาจารย์ยาหนีไปนะครับอาจารย์ต่อจึงซ้อนเรือกะจะเก็บเรือของ อาจารย์ยาให้หมดนะครับ อาจารย์ยาครับผมจึงเอาม้าลงมาผูกนะครับส่วนอาจารย์ต่อก็แก้โดยการต่อเรือที่ไม่ใช่ตาม้านั่นเอง แต่อาจารย์ยาครับผมเอาเรือมาวางนะครับกะว่าจะแลกเรืออาจารย์ต่อให้หมดแต่อาจารย์ต่อหลบไปจับเบี้ยนะครับ เป็นสิ่งที่ทำให้อาจารย์ยานะครับผมไปล้วงหลังบ้านของอาจารย์ต่อได้ เมื่อมีการแลกเบี้ยกันเสร็จแล้วครับผมต่างฝ่ายต่างจะเอาเรือมากินเบี้ยคว่ำของกันและกันไปอีกหนึ่งตัว หลังจากที่โยยังมองไม่ออกนะครับว่าอาจารย์ยาเดินมีเป้าหมายอะไร แต่โยมองออกว่าอาจารย์ต่อนะครับเดินม้ามาเพื่อล็อกเป้าเบี้ยคว่ำตัวหลัง แต่ตอนนี้เห็นแล้วครับผม พออาจารย์ยาเดินม้าขาวมาตานี้ทำให้รู้ว่ามาล็อกเป้าโคนนั่นเอง อาจารย์ต่อครับผมจึงเอาโคนมาไล่ม้า แต่อาจารย์ยาเอาม้ามาตีลุก ตานี้มีช่องลุกคาดนะครับ ถ้าเป็นโยโยรีบลุกไปแล้วนะครับ ตานี้ แต่ว่าอาจารย์ยาเลือกที่จะผูกเบี้ยก่อน ทำให้อาจารย์ต่อนะครับ ดึงโคนลงมาไล่ม้าได้อีกครั้ง แต่อาจารย์ยาก็ยังล็อกเป้าโคนได้อยู่ดี และอาจารย์ยาเดินเบี้ยนะครับผม ตานี้เป็นตาที่โยชอบนะครับ เพราะว่าโยไม่เคยใช้ม้าเพื่อผูกเบี้ยหลังเลยนะครับผม ซึ่งเป็นตาที่แบบว่าเออสวยแล้วก็จะจำไปใช้นะครับ อาจารย์ต่อนะครับผมใช้ม้าขึ้นมาเร่งทำเกมบุกนะครับ ทำให้เกิดจุดพลาดจุดที่สองนะครับ เสียเบี้ยคว่ำเสียเปรียบไปสองตัวแล้วนะครับ ดังนั้นอาจารย์ต่อจึงรีบที่จะเอาเบี้ยคว่ำคืนจากอาจารย์ยา อาจารย์ยาครับ แก้โดยการเอาม้าทั้งตัวมาบังนะครับ ตอนนี้ครับผม อาจารย์ยานะครับผมเอาเรือกดม้านะครับ อาจารย์ต่อก็เอาม้าหลบโดยที่ยังผูกโคน แต่ว่าอาจารย์ยานะครับผมก็รีบบุกตีซ้ำนะครับ แล้วก็ผูกเบี้ยผูกโคนกันอย่างแน่นหนานะครับ และตาที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้นะครับผมเป็นตาที่ โยชอบและเป็นจุดพลิกเกมที่ทำให้จบเกมเลยนะครับผม ในตานี้นะครับผมในความคิดโยนะครับมันมีอยู่หลายรูปแบบมากเลยนะครับไม่ว่าจะกินเบี้ยก่อนหรือว่าจะกินโคนก่อนแต่โยชอบวิธีที่อาจารย์ยาใช้ครับเชิญชมครับ ใช่แล้วครับผม โดนเอาเรือตีลุกแซะออกมานะครับผมทำให้โดนกินม้าฟรีนะครับผม ครับและอาจารย์ต่อก็ขอยอมแพ้ตรงนี้นะครับ สำหรับกระดานที่จบลงไปนะครับผมอาจจะสนุกไม่มากก็น้อยนะครับผมก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับผมถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ